สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่สื่อการเรียนการสอนการใช้งาน Adobe Premiere Pro CC นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาสาธิต Workshop เกี่ยวกับการใช้งานในส่วนของ Green Screen นะครับผม และท่านอาจจะสงสัยว่า Green Screen เนี่ยคืออะไร สำหรับ Green Screen เนี่ยครับ มันก็คือเทคนิคการซ้อนภาพ ไปบนวิดีโอนั่นเอง ในที่นี้การซ้อนภาพเนี่ย อาจจะเป็นภาพที่เคลื่อนไหวหรือว่าไม่เคลื่อนไหวก็ได้นะครับผมในส่วนนี้ ซึ่ง Green Screen เนี่ยเทคนิค Green Screen เนี่ยก็คือการเอา ฉากหลังเป็นสีเดียว อาจจะไม่ใช่สีเขียวอย่างที่คำพูดเขาพูดกันนะครับ อาจจะเป็นสีน้ำเงิน สีแดงก็แล้วแต่ แล้วก็ทำการถ่ายทำ บนฉากหลังนั้นนะครับอย่าง ถ้าเกิดท่านใดเคยดูหนัง ภาพยนตร์ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีเทคนิค ในการใช้ green screen เข้ามาช่วยในการ ทำเอฟเฟกต์ต่างๆ แล้วก็ใส่ฉากต่างๆ ลงไป หรือว่าละครบ้านเราก็มีนะครับ ในละคร ช่อง 7 ช่อง 3 อะไรอย่างนี้ก็มี บางฉากที่เขาใช้เป็น green screen ในการ ถ่ายทำแล้วก็เอาฉากมาใส่นะครับ เอาตัวละครต่างๆเนี่ยไปใส่กับฉากอื่นๆ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมา ทำ Workshop ให้ดูว่าการทำงานบน green screen เนี่ยเขาทำงานกันยังไง แล้วก็ ทำยังไงบ้าง แล้วก็มีวิธีทำยังไงให้มันเนียนหรือว่าให้มันดูสมจริงขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคครับสำหรับการใช้งาน เทคนิค Green Screen เนี่ย จริงๆแล้ว โปรแกรม ในการใช้งานหรือว่าการทำงานในรูปแบบนี้ก็มีอยู่ด้วยกันหลายโปรแกรม แล้วก็ Premiere Pro เนี่ยก็เป็นหนึ่งในโปรแกรมที่สามารถใช้งานในส่วนของ Green Screen ได้ โอเค ผมจะเริ่มจาก basic ของ Green Screen ก่อนเลยก็คือการนำภาพเคลื่อนไหวที่อยู่บน Green Screen อะในที่นี้ผมได้ทำการ Import เข้ามาแล้ว แล้วก็อันนี้คือฉากที่ผมจะเอาเป็นฉากหลังนะครับ โอเค ขั้นแรกก็ผมก็ทำการลากฉากเข้าไปก่อน โอเค จากนั้นผมได้ฉากแล้วครับ คราวนี้ผมก็จะนำตัวคลิปวิดีโอเนี่ย คลิปวิดีโอ Green Screen เนี่ย มาวิ่งอยู่บนฉากนี้ โอเค เดี๋ยว จะทำให้ดูก่อน โอเค ก็คือผมจะเอาคนเนี่ย ไอ้เจ้าตัวเนี้ย มาวิ่งอยู่บนฉาก ฉากได้ฉากตัวนี้ ฉาก เป็นสถานที่หนึ่งอะซึ่งผมไปถ่ายมา โอเคสำหรับการ ทำงาน green screen เนี่ย วิธี หลักการง่ายๆของมันก็คือการดูดสีออก ดูดสี ในที่นี้เราทำไมถึงต้องถ่ายทำ ในฉากที่มันเป็นสีเดียวก็เพราะว่าเราจะทำการดูดสีได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคสำหรับการ ดูดสีเนี่ย มันก็ต้อง ใช้เอฟเฟกต์ตัวหนึ่งก็คือเอฟเฟกต์ที่ชื่อว่า มันจะอยู่ในหัวข้อ Video Effects นะครับ แล้วก็หัวข้อที่ชื่อว่า Keying นะครับ Keying โอเค แล้วก็ Effect ตัวนี้จะชื่อว่า Ultra Key ซึ่งจริงแล้วเนี่ย ในส่วนของ Keying เนี่ย ก็เป็นการทำงานเกี่ยวกับพวกสีทั้งหมด เกี่ยวกับพวกสีในตัววิดีโอทั้งหมด แต่ในที่นี้ผมขอใช้เป็นตัว Ultra Key ซึ่งมันสามารถมีความสามารถในการ remove สีออก remove สีที่เราไม่ต้องการออก โอเค วิธีการใช้งานก็ง่ายๆนะครับ ก็คือการลากมันลงไปในตัวคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะดูดสีออกในที่นี้ผมต้องการดูดเจ้าตัวคนตัวนี้ใช่ไหมครับ ผมก็เอาตัว Effect เนี่ยลากมาวางไว้ที่ตัวคลิปวิดีโอตัวคนนะครับ ที่อยู่ในไทม์ไลน์จากนั้นก็ให้เราไปที่ตัว Panel ของ Effect Control นะครับ ก็คือ Panel ตัวนี้ Effect Control แล้วก็มาทำการดูสี โดยเราใช้ตัวเนี่ยตัวในการดูดสีนะครับ คลิกสีที่เราต้องการจะดูดได้เลย โอเค แค่นี้ก็สังเกตดูนะครับว่าสีเนี่ย สีเขียวเนี่ยได้หายไปหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเราลองเล่นดู โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อาจจะเร็วไปเดี๋ยว slow ให้ดูหน่อย โอเค อันนี้ก็คือการทำงานในส่วนของ Ultra Key ในการดูดสี Green Screen ออก เพื่อจะใส่ตัวละครเนี่ยลงไปในตัวฉากหลังที่เราต้องการครับ โอเค แล้วเราอาจจะปรับตัวละครตัวเนี้ย ตัวคนตัวเนี้ยเมโทคอปเนี่ย อาจจะปรับให้ตัวเล็กลงอะไรอย่างนี้ ก็ใช้ในส่วนของ Panel Motion นะครับ ปรับ Position ก็ได้ ปรับตำแหน่งของเขาก็ได้ ปรับ Scale ก็ได้อะไรอย่างนี้ ก็ตามแต่ที่เราต้องการนะครับ ในส่วนนี้ โอเค ก็สำหรับการใช้งาน Green Screen อันนี้ก็คือขั้นพื้นฐานตัวต่อไปที่ผมอยากจะทำให้ดูเนี่ยก็คือเดี๋ยวผมขอลบตัวนี้ก่อน โอเค ต่อไปเดี๋ยวผมขออนุญาต import มาใหม่ import มาเป็นตัวนี้ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งกับฉากหลังที่เป็น green screen แต่ถ้าเราสังเกตดูนะครับ ฉากหลังตัวนี้ถูกถ่ายทำมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่โดยปกติแล้วเนี่ย เรื่องแสงอะไรต่างๆเนี่ยสำคัญมากกับตัวการถ่าย green screen นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันมีแสงแล้วก็ มีแสงไม่มากพอมันทำให้ตัว Green Screen เนี่ยไม่สว่างพอ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราทำการ Import มันเข้ามาแล้วก็ใช้ในส่วนของ Ultra Key ลบดูดสีออกไปแล้ว คราวนี้ โทษทีครับเดี๋ยวขออนุญาตใหม่ โอเค ผมลากเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ โอเค คราวนี้เดี๋ยวผมจะใช้ในส่วนของ Effect Ultra Key เหมือนเดิม ลากเข้าไปในส่วนของตัว รูปตัวภาพเคลื่อนไหวตัวนี้ เสร็จแล้วผมดูดสีออก โดยการใช้ตัว ดูดหมึกนะครับ ดูดสีเขียวออกจากตัว ฉากตัวนี้ โอเค เราอาจจะเห็นกันแล้วครับว่า เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูนะ นี่ครับ ตัว ฉากเนี่ยกับตัวละครเนี่ย มันจะมี สีที่แตกต่างกันอยู่ สีที่แตกต่างกันอยู่ สังเกตง่ายๆว่าเนี่ยมันยังมีริ้วของตัวฉาก green screen เมื่อกี้นะครับผม เนื่องจากว่าตัว Ultra Key เนี่ย และเราใช้การดูดสีเขียวออกไปแล้วเนี่ย แต่มันยังคงเหลือสีอื่นอยู่ ซึ่งมันก็จะมีวิธีการปรับ ให้มัน สีเนี่ยมันเข้ากันกว่านี้ ก็คือ ให้เราไปที่ ในส่วนของ Effect Ultra Key นะครับ ใต้ Effect Ultra Key เนี่ยเขาก็จะมีให้ปรับ สังเกตสีหัวข้อนี้นะครับ เขาก็จะมีให้ปรับ Metal Generation แล้วก็ Metal Clean Up Spin อะไรพวกนี้นะครับ Color Correct อะไรพวกนี้นะครับผม ซึ่งการที่เราจะทำการ ปรับตัววิดีโอที่เราถ่าย green screen มาเนี่ย ให้มันเข้ากับ ตัวฉากหลังเนี่ย เราก็ต้องมาปรับพวกนี้แหละครับ ในที่นี้ ผมจะลองปรับในส่วนของหัวข้อ Metal Generation แล้วก็หัวข้อย่อยคือ Tolerance นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับดู จะสังเกตว่าตัว Tolerance เนี่ย เขาจะทำให้เดี๋ยวผมขอรีเซ็ตไปที่เดิม ตัวคลิปวิดีโอเนี่ย มีสีที่ ดีขึ้นกว่าเดิมครับ สังเกตตรงใบหน้าของ ตัวละครผู้หญิงคนนี้นะครับ พอเราปรับตัว tolerance เนี่ยขึ้นไปประมาณสัก100นะครับ หน้าเขาเนี่ยปกติแล้วถ้าเกิดเราถ่ายมากับฉาก green screen เนี่ยใบหน้าเราก็จะถูกแสงสีเขียวเนี่ย เข้ามากระทบด้วยทำให้แบบ มันอาจจะเป็นสีเขียวจนเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งมันดูไม่เป็นธรรมชาติเราก็อาจจะมาปรับในส่วนของตรงเนี้ย เพื่อทำให้ ตัวใบหน้าเนี่ย ดูมีชีวิตชีวาขึ้น โอเคส่วนต่อไปก็คือ พอเราปรับให้มัน หน้าของเขาเนี่ยดูสมจริงขึ้นแล้ว จากนั้นนะครับไอตัวริ้วเนี่ยมันยังอยู่ เราก็ ผมก็จะลอง ปรับ ในส่วนของตัวนี้ดู น่าจะอ่านว่า pedestal นะครับ pedestal เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน สังเกตนะครับ จริงๆแล้วค่า pedestal เนี่ยมันจะอยู่ที่ 10 นะครับ ผมจะเพิ่มไปเป็น100เลย จะสังเกตว่าริ้วต่างๆเนี่ยมันหายไปแล้ว โอเคอันนี้ก็คือ ความสามารถของตัว pedestal นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วการที่เรา จะมานั่งไล่ปรับตรงนี้ครับ เราก็ไม่รู้หรอกว่าบางตัวเนี่ยมันส่งผลกระทบอะไรกับคลิปวิดีโอบ้างเราก็ต้องลองปรับดูปรับให้มันเข้ากับตัวคลิปวิดีโอที่เราถ่ายทำออกมาซึ่งมันก็จะช่วยเราในระดับหนึ่งนะครับ โอเคจากนั้นเนี่ยผมลองทำการปรับและปรับในส่วนของ tolerance ทำให้สีเนี่ยมันดูเดี๋ยวลองกลับไปค่าเดิม จะดูว่าหน้าคนเนี่ยดูซีดใช่ไหมครับผมปรับให้ดูอิ่มหน่อย100ก็จะดูดีแล้วก็ปรับ ตัว pendant เนี่ยมาครั้งแรกเป็น 10 ใช่ไหมครับเพิ่มริ้ว ริ้วมันก็จะมีริ้วอยู่โอเค ผมปรับเป็น100คราวนี้ก็ดูเนียนขึ้นดูเนียนขึ้น ตัวละครเนี่ยดูเนียนขึ้น โอเคคราวนี้ผมก็จะมาลองเพย์ดู ผมขออนุญาต เพย์ดูนะครับ ในส่วนนี้ ก็จะสังเกตว่าตัวคลิปวิดีโอเนี่ย มีความ กลมกลืนกันกว่าเดิม อันนี้ก็คือเทคนิคเล็กน้อยนะครับ ก็ อันนี้ก็คือส่วนของ transparent ก็คือการทำภาพโปร่งใสอะไรอย่างนี้ก็ ต้องลองศึกษาดูในส่วนนี้ สังเกต เราจะสังเกตอีกว่าตัวละคร คนเนี้ยผู้หญิงคนเนี้ย เขาจะดูเหมือนแบบ ฉากมันจะทะลุใช่ไหมครับเราก็อาจจะมาปรับ transparent ให้มัน อาจจะสัก55 50 55 อะไรอย่างนี้ ปรับลงขอโทษทีครับปรับลงเป็นอาจจะ35ซึ่งเราก็ต้องดูว่าพอเราปรับแล้วเนี่ยมันไปส่งผลกระทบอะไรกับตัวฉากหลังไหมเราต้องมาปรับให้มัน พอดีพอดีอย่างนี้ โอเคก็จากที่ดูนะครับก็โอเคก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ ถือว่าใช้ได้เลยถือว่าใช้ได้ ก็คือผู้หญิงคนนี้ ผมมองว่ากลืนกับฉากแล้วก็โอเค ก็อันนี้ก็คือเทคนิคการปรับในส่วนของ ค่า config ต่างๆเพื่อให้ ตัว คลิปวิดีโอเนี่ย กลืนไปกับ ตัวฉากหลังนะครับ แล้วมันก็จะดูสมจริงยิ่งขึ้นในส่วนนี้ ก็สำหรับ ใครประสบปัญหาเวลาเราลงฉาก green screen ไปแล้วมีริ้วมีอะไรก็ให้มันลองปรับดู ในส่วนของ ค่า config ต่างๆในเอฟเฟกของ Ultra Key นะครับ โอเคอ่ะต่อไปครับเดี๋ยวผมจะลอง ใช้ Green Screen ในรูปแบบอื่นบ้างโอเคเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู อ่ะในรูปแบบถัดไปที่ผมอยากจะแนะนำให้ดูว่าเป็นยังไงโอเคผมขออนุญาต ลบ คลิปวิดีโออันนี้ทิ้งไปก่อนแล้วก็ ลบตัว คนทิ้งไปก่อนคราวนี้เดี๋ยวผมจะใส่ ในส่วนของ อันนี้ ภาพอันนี้ลงไปแล้วก็ผมจะเปลี่ยนฉากเป็นฉากในส่วนของตรงนี้เป็นทางรถไฟนะครับตรงนี้ โอเค ผมก็ต้องการจะ เอามือคนเนี่ยที่แกว่งๆเนี่ย มาอยู่บนฉาก ของรถไฟอันนี้นะครับ โดยผมจะลบ green screen ออก ก็วิธีการลบ green screen ก็เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ Effect แล้วก็ใส่ Effect ให้เขา Effect ในส่วนของ Keying ใช้เป็นตัว Ultra Key ลากลงไปในตัวคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะดูดสีออก แล้วก็ มากดปุ่มดูดสี แล้วก็เลือกสีเขียวปุ๊บ โอเค ก็ออกไปหมดละ คราวนี้สี ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ เหมือนเดิมเลย อาการเดิมเลย ก็คือว่าตัวคลิปวิดีโอตัวนี้ ยังมีริ้วอยู่ ริ้วตรงนี้ เป็นเส้นๆนะครับ เป็นเส้นๆ แล้วก็ตัวมือคนเนี่ยยังมีสีเขียวอยู่ โอเค ผมก็ จะลองปรับแบบเดิม ก็ การปรับก็คือไปที่ Effect Control Effect Effect Control ตัวนี้นะครับแล้วผมมาปรับในส่วนของ Metal Generation นะครับ แล้วก็ปรับ 2 ตัวนี้Pedestal ก่อน Pedestal นี่ก็คือลบรอยริ้วนะครับ เราลองมาดูกัน โอเค สังเกตนะครับ สังเกตตรงนี้ ริ้วเต็มเลย เราก็มาปรับให้มันเป็น101เหมือนตัวคลิปวิดีโอก่อนหน้าที่ผม ได้สาธิตไปให้ดู โอเค ในส่วนนี้ แล้วก็ ตัว tolerance นะครับผม ปรับไปสัก101จะเป็นไง สังเกตตรงแขนตรงด้านนี้นะครับ ตรงส่วนนี้ ปกติแล้วเนี่ยมันจะเขียวๆใช่ไหม พอเราปรับปุ๊บ เป็น100เนี่ย มันก็จะดูเสมอ สีก็จะดูเสมอกัน ก็ประมาณนี้ แล้วก็ มันดูฉากมันตัดเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็อาจจะขยับตัวเนี้ย ตัวคลิปวิดีโอตัวเนี้ย ก็คือให้เราไปที่ Effect Control เหมือนเดิมแหละ แล้วก็ไปปรับในส่วนของ Motion Effect Motion นะครับ แล้วก็ปรับตำแหน่งมันซะ ปรับไปอยู่นี้ก็ได้ ก็ประมาณนี้ เหมือนสมมุติว่า คนเนี้ยกำลังโบกรถโบกอะไรอย่างนี้อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดู โอเค เดี๋ยวขออนุญาตลากก่อน เดี๋ยวขออนุญาตกด Enter เพื่อ render ก่อนนะครับ เราก็จะได้เป็นคลิปวิดีโอประมาณนี้นะครับ ก็คือว่าฉากหลังก็เคลื่อนไหวไป ตัวคลิปวิดีโอข้างหน้าก็ทำการเคลื่อนไหวไป โดยไม่ไปรบกวนกัน แล้วก็ไม่มี ก็ จะดูเนียนนะครับ ดูเนียน โอเค ก็ประมาณนี้ นะครับ ในส่วนของตัวนี้ตัวต่อไปที่ผมอยากจะลองให้ดูก็คือ อันเนี้ย ก็เป็นการใส่เทคนิค Green Screen อีกรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็ อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆ หรือว่า คนที่เข้ามาดูเนี่ย ได้ลองทำดูว่า ตัวการทำงานอย่างเงี้ยมันก็มีเป็นอะไรที่แบบไม่ได้ยากมากมาย แล้วก็ สามารถทำได้โดยตัวคลิปตัว Premiere Pro เอง นะครับ ในส่วนนี้ โอเค ผมขออนุญาตลบคลิปที่ไม่เกี่ยวข้องไปก่อน เพื่อจะได้ไม่เป็นการสับสน โอเค ก็ขออนุญาตลบในส่วนของ Sequence ไปด้วยละกัน แล้วก็ผมก็จะ add ในส่วนของตัว ที่ผมต้องการจะทำมันเข้ามาก็คือ ตัวนี้แล็ปท็อปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสาดเล่นให้ดูก่อน ตัวแล็ปท็อปตัวเนี้ย มันจะเป็นการเอานำเอา ฉากเนี่ยเข้าไปใส่อยู่ในจอ เป็น green screen หน้าจอนั่นเอง ซึ่ง หลายคนอาจจะคิดว่าเอาแล้วทำยังไงเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมาลองกันว่าทำยังไง โอเค เมื่อผมทำการ import ตัว วิดีโอตัวนี้เข้ามาแล้ว ตัวที่เราทำการใส่คลิปวิดีโอ Green Screen เนี่ยลงไปในส่วนของหน้าจอของเขาที่เขาทำ Green Screen เอาไว้เนี่ย พอผม Import มันเข้ามาแล้วผมก็ลากมันลงไปในไทม์ไลน์เลย เพื่อที่พร้อมที่จะทำงาน นะครับ คราวนี้นะผมก็ ทำการ Import ตัวคลิปวิดีโอที่ผมต้องการจะเอาไปเล่นในตัวโน้ตหน้าจอโน้ตบุ๊กเนี่ยเข้ามาในตัว Premiere Pro โอเค จากนั้นก็ผมจะทำการย้ายตัว คลิปวิดีโอตัวโน้ตบุ๊กเนี่ยครับไปไว้บนสุด บนสุด แล้วก็ ลากตัว คลิปวิดีโอ ที่ผมต้องการให้มันไปเล่นอยู่ในจอเนี่ยลากลงมาในตัวไทม์ไลน์ซึ่งจะ สิ่งที่สำคัญก็คือต้องอยู่ใต้ตัว โน้ตบุ๊กตัวนี้ จะสังเกตว่าพอเรา play เนี่ย ตัว โน้ตบุ๊กเนี่ยจะไม่แสดง ตัววิดีโอออกมาก็เนื่องจาก ตัววิดีโอเนี่ยมันอยู่ด้านหลัง layer ของตัวคลิปวิดีโอตัวนี้ แล้วก็ทำการ add เหมือนเดิมเลยครับ ก็คือ add ในส่วนของ Effect Keying แล้วก็ Ultra Key ให้กับตัวคลิปวิดีโอหลักของเรา โอเค หรือว่า ใส่ Ultra Key ในส่วนของคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะดูดสีออกนั่นเอง จากนั้นเราก็ไปที่ Effect Control ทำการดูดสีออก ดูดสีเขียวออก โอเค ก็จะสังเกตว่าตัว คลิปวิดีโอ ที่เราต้องการจะให้มันเล่นเนี่ย ก็มาแสดงอยู่บนจอแล้ว แต่คราวนี้ มันจะติดอยู่อย่างหนึ่งก็ตรงที่ว่าตัวคลิปวิดีโอเนี่ยมันจะไม่พอดีกับจอครับ จะไม่พอดีกับจอ คือมันจะเลยจอออกไป มันก็ดูแปลกๆนะครับ มันก็ดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติสักเท่าไหร่ แล้วก็จะมาทำให้มันเป็นธรรมชาติ ด้วยกัน ก็คืออย่างแรกให้เราไปที่ตัว Panel ในส่วนของ Key Timeline นะครับ แล้วก็ไปเลือกตัว คลิปวิดีโอ ที่อยู่ด้านหลัง หรือว่าคลิปวิดีโอที่อยู่ในจอโน้ตบุ๊กนั่นเองจากนั้นผมขออนุญาตลบตัวเสียงไปก่อน เพราะว่าในการสาธิตนี้จะไม่ได้ใช้เสียงให้ดู จากนั้นผมก็ จะมาคลิกที่ส่วนของตัวคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ แล้วผมไปที่ Effect Control แล้วก็มาที่ในส่วนของ Motion นะครับ ผมคลิกหัวข้อใหญ่ของ Motion เลย เพื่อที่จะทำการ ปรับ ตัวคลิปวิดีโอเนี่ยย่อลงมา โอเค ในที่นี้ ในกรณีที่เรา ตัวคลิปวิดีโอตัวที่เล่นเนี่ยมันอยู่ไปอยู่ข้างหลังเนี่ยมันทำให้เราไม่มองภาพไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่ เราอาจจะ เมื่อเราทำการดูดสี green screen ออกแล้วเนี่ยเราอาจจะย้ายมันมาอยู่ข้างหน้าก่อน เพื่อทำงานก่อน โอเค ผมก็จะย่อให้มันไปพอดีพอดีกับจอ โอเค ประมาณนี้ แล้วถ้าเกิดว่าผมลอง ย้ายตำแหน่งมันละ ย้าย องศามันละจะเป็นยังไง ผมคิดว่า มันยังไม่ค่อย work เท่าไหร่ในส่วนนี้ก็คือ ต่อให้ผมเอาไปอยู่ข้างหลังเนี่ย มันก็จะดูแปลกๆอยู่ดีเหมือนกับว่าตัวคลิปวิดีโอเนี่ย มันไม่ได้เล่นตรงกับจอสักเท่าไหร่ คราวนี้เราก็จะมาใช้เอฟเฟกช่วยครับเอฟเฟกตัวหนึ่งช่วยมัน เอฟเฟกตัวนี้จะชื่อว่า corner pin สำหรับตัว เอฟเฟก corner pin เนี่ยผมเคยสาธิตให้ดูแล้วในคลิปวิดีโอของการใช้งานในส่วนของ Effects ว่ามันใช้งานยังไง คราวนี้ผมจะมาใช้มันเนี่ยในการทำงานจริงๆบ้าง โอเค ก็ให้เราไปที่ตัว corner pin เนี่ยเขาได้อยู่ในหัวข้อที่ชื่อว่า Effect ที่ชื่อว่า distort นะครับ ตัวนี้แล้วก็ corner pin จากนั้นเราลากวางใส่ตัวคลิปวิดีโอที่เราจะไปเล่นในโน้ตบุ๊กนะครับ โอเค คราวนี้มันก็จะมีเอฟเฟกเพิ่มขึ้นมาคือ corner pin คราวนี้เราก็ทำการ ยืดมัน ยืดมัน ย่นล่นมันให้มันไปเหมาะสมกับจอ ซึ่ง ผม จะฝากไว้เล็กน้อยคือว่าพยายามให้มันล้นจอไปนิดนึงให้มันกินขอบจอไปนิดนึงเพื่อที่ว่าตัวไฟล์เนี่ย มันจะได้ไม่ ดูแหม่งๆเกินไปนะครับ ในส่วนนี้ โอเค เมื่อผมพอใจแล้วผมก็ลากมันกลับไปที่เดิม ก็จะสังเกตว่าโอเค มันดูเป็นเหมือนชิ้นงานเดียวกันนะ มันดูเหมือนอยู่ในจอจริงๆ โอเค เดี๋ยวคราวนี้ผมลองมาเล่น ลอง render ก่อนนะครับ แล้วก็มา play ดูกันว่ามันจะเป็นยังไง สังเกตนะครับ เวลาเมื่อเราเล่นไปเนี่ย พอเนื่องจากว่าฉากเนี่ยมันไม่ได้ฉากที่อยู่กับที่ใช่ไหมครับ ไอตัวคลิปวิดีโอที่เราทำการใส่ลงไปเนี่ย พอมันทำการเลื่อนฉากมาเนี่ย มันก็จะคงสเกลไว้สเกลเดิม ซึ่งโน้ตบุ๊กอ่ะมันขยายใหญ่ขึ้น มันทำให้ตัวคลิปวิดีโอที่อยู่ในจอเนี่ยมัน สเกลเล็กลงทำให้มันดูแปลกๆนะ ผมว่าแปลกๆวิธีการเนี่ยมันก็มีวิธีการอยู่วิธีการหนึ่ง ที่ผมจะเอามาผนวกใช้ก็คือการ add keyframe ให้กับตัวคลิปวิดีโอ ที่เราจะเล่นในหน้าจอโน้ตบุ๊กเนี่ย โอเค เราจะใส่ keyframe ในส่วนของ ตัว motion นะครับ โอเค ผมก็เลือกไปที่ตัว คลิปวิดีโอตัวนี้ หรือว่าก็คือคลิปวิดีโอในจอนั่นเอง จากนั้นผม add ตัว keyframe เข้าไป ไป keyframe แรกนะครับ ผมก็ขยับไป จนถึงจุดที่มัน หลุดออกจากเฟรมละ ปึ๊บ ผมทำการ add keyframe เพิ่ม ผมทำการแก้ไขงานด้วยการลากให้มันเต็มจอเหมือนเดิม โอเค แล้วก็ลองเล่นดู ในส่วนนี้ยังออกไปอีก ยังเลยออกไปนี่ ยังเลยออกไปอีก แล้วก็มาลองดู ปึ๊บ ปรับดู ปรับมัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน เป็นไง ยังหลุดอีก เราก็จะเพิ่ม keyframe ไป ในที่นี้เราใช้ keyframe ตรงนี้เป็นคีย์หลักใช่ไหมครับ เราจะเพิ่ม keyframe ไป keyframe หนึ่ง ช่วงประมาณนี้ ช่วงประมาณก่อนจบ เพื่อทำให้มัน ไม่หลุดออกจากจอ โดย สิ่งพวกนี้ครับ ถ้าเกิดเรา ต้องการ ขนาดของมันอะไรยังไงเนี่ย เราก็สามารถเลื่อนปรับได้ ในระดับที่เป็นเฟรมต่อเฟรมต่อวิเลยก็ได้ แต่ในส่วนนี้ผมก็จะปรับให้ดูก่อนว่ามันมีวิธีอย่างนี้นะในการทำเนี่ย โอเค เดี๋ยว ลอง กด play ดูใหม่ ก็จะเห็นว่าเนี่ย ตัวคลิปวิดีโอเนี่ยครับ มันไม่ได้หลุดออกจากตัวนี่เลย ตัวจอเลย โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต render ให้ดูนะครับ โอเคครับ เมื่อ render เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไง ผลลัพธ์ของมัน โอเคครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวคลิปวิดีโอที่เราใส่เข้าไปในจอโน้ตบุ๊กเนี่ย มีความ สมจริงแล้วก็เนียน นะครับผม ในส่วนนี้ก็สำหรับการใช้งาน Green Screen เบื้องต้นก็มีประมาณนี้ ก็เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ ตามสถานการณ์ต่างๆ ที่เราต้องเจอนะครับ ในส่วนนี้ โอเค สำหรับ Workshop การใช้งานในส่วนของ Green Screen ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับ ท่านไหนเนี่ยที่ต้องการจะ อยากจะ ทดสอบ การใช้งานในส่วนของ Green Screen เนี่ยแล้วก็ไม่มีตัวคลิปวิดีโอที่มี Green Screen เนี่ยก็สามารถไปโหลดมาลองฝึกฝีมือได้ เว็บที่ผมแนะนำก็คือ www.hollywoodcamerawork.com นะครับ ซึ่งเว็บนี้ ก็จะเป็นเว็บที่ แจกในส่วนของ วิดีโอที่เป็น Green Screen มาให้เราลองฝึกฝีมือกัน โอเค ก็สำหรับตัว Green Screen เนี่ย ก็อย่างที่ผมได้บอกไปในตัวใน Workshop ตัวนี้ก็คือว่า บางครั้งเราใช้ Green Screen แหละ เราอาจจะไม่รู้ว่า Green Screen เนี้ยมัน ทำยังไงถึงเนียนแล้วก็สามารถ ปรับในส่วนของ config ที่มันมีอยู่ในตัว เอฟเฟกนั้นๆได้นะครับ เพื่อว่าเราจะได้ดูว่ามัน match กับตัววิดีโอของเราไหมอะไรประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอ Workshop Green Screen ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอ Workshop ตัวต่อๆไปได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ